ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในเกม Blox Fruits วันนี้กับภารกิจทำหมัดซุป V สอง บอกได้เลยว่าโคตรเท่จะสนุกแค่ไหนต้องไปดูกันเลย แต่เดี๋ยวก่อนก่อนที่จะไปดูคลิปนี้สำหรับใครที่ยังไม่กดไลค์ผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับถ้าใครกดแล้วไปดูกันเลย และก็เปิดคลิปมาในตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเดินทางไปทำหมัดซุป V สอง กันเลยดีกว่าเห็นคอมเมนต์เยอะมาพอสมควรบอกว่าพี่ครับช่วยทำหมัดซุป V สอง ให้ผมดูหน่อยงั้นได้เลยเดี๋ยววันนี้นะทุกคนผมจะมาทำหมัดซุป V สอง ให้ทุกคนดูแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะขั้นแรกเนี่ยเราจะต้องทำการไปคุยกับชายแปลกหน้าที่เขาแอบอยู่ในต้นไม้นะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะมันไม่มีที่อยู่หรือวะทุกคนมันมาอยู่ในต้นไม้เนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะบ้านก็ไม่มีเหรอวะทำไมถึงต้องมาอยู่ในต้นไม้แต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคนดูเหมือนว่าชายแปลกหน้าคนนี้เนี่ยจะให้เราทำการไปตามหาของอีกเฮ้ยเดี๋ยวนะหมัดซุปเนี่ยมันไม่ได้ทำง่ายๆวะทุกคนเราก็ต้องทำการไปตามหาของอีกเฮ้ยบอกได้เลยว่าโคตรแย่เลยแต่ก่อนที่ผมจะเดินทางไปตามหาของผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเดินทางมาเปลี่ยนไปใช้ผลพากันเลยดีกว่าลาก่อนนะผลโมจิฉันคงคิดถึงแกน่าดูไว้เจอกันใหม่นะผลโมจิและก็ในตอนนี้เนี่ยผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเดินทางกลับไปโลกหนึ่งกันเลยดีกว่าไว้เจอกันเลยโลกหนึ่งและก็ในตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการกลับมาโลกหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแต่ก่อนที่ผมจะเดินทางไปตามหาของผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเดินทางไปสุ่มผลปีศาจกันเลยดีกว่าและในวันนี้ทุกคนผมก็ได้ทำการเจอสูตรสูตรหนึ่งเขาบอกว่าข้อที่หนึ่งตีบอสลิงและผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเดินทางไปตีบอสลิงกันเลยดีกว่ามาเลยบอสลิงวันนี้คือจุดจบของแกและผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการจัดการบอสลิงไปเลยและผมก็สามารถชนะบอสลิงได้แบบง่ายดายเลยก็ว่าได้และก็ข้อที่สองตีลิงเล็กห้าตัวและผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการตีลิงเล็กห้าตัวตัวที่หนึ่ง และก็ตัวที่สองและก็ตัวที่สามและก็ตัวที่สี่ และก็ตัวที่ห้าและผมก็ทำการตีลิงเล็กครบห้าตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วและก็ข้อที่สามไปที่ตัวซุ่มและก็ข้อที่สี่ซุ่มแต่สิ่งที่ผมได้โอ้โหเดี๋ยวนะทุกคนผมดันได้ผลกิโลอีกแล้วเฮ้ยเดี๋ยวนะมันหลายคลิปแล้วนะเฮ้ยผลกิโลมันเป็นอะไรกับผมมากปะเนี่ยเอาตรงๆนะทุกคนหรือว่าผมเนี่ยโดนคำสาปของผลกิโลวะทุกคนได้แต่ผลกิโลล้วนๆโอ้โหเดี๋ยวนะอะไรกันครับเนี่ยมันเป็นไปได้หรือเปล่าวะทุกคนผมโดนคำสาปของผลกิโลเฮ้ยเดี๋ยวนะโคตรแย่เลยและในที่สุดในตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการเดินทางมาถึงเกาะมนุษย์เงือกเป็นที่เรียบร้อยและผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการแปลงร่างเป็นพระและก็ใช้ขาซันจิ V สอง ผมเนี่ยทำการต่อสู้แบบนี้ไปเรื่อยๆมาดูกันเลยดีกว่าทุกคนว่าผมเนี่ยจะใช้เวลาไปนานสักเท่าไหร่กันเชียวและผมเนี่ยก็ทำการต่อสู้แบบนี้ไปเรื่อยๆนี่นะทุกคนและผมก็ได้มาแล้วนะทุกคนชิ้นเดียวเองเราจะต้องทำการได้หางปลาทุกคนให้ได้ยี่สิบชิ้นผมก็บอกได้เลยว่า โคตรเยอะเลยก็ว่าได้ เฮ้ย ในวันนี้เนี่ยผมจะต้องได้มาให้ได้เลยหมัดซุป V สอง ไว้เจอกันเลยดีกว่านะหมัดซุป V สอง ถึงผมเนี่ยอยากได้หมัดซุป V สอง มาแค่ไหนก็ช่างเถอะ แต่ว่าในใจของผมนะทุกคน ผมอยากจะได้ความรักจากเธอมากกว่า แต่ว่าเธอเนี่ยก็ไม่เคยจะมีรักดีๆให้กับผมหรอกนะ เฮ้ย พูดมาแล้วมันก็เศร้าเหมือนเดิม ตัดมาในตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการใช้ขาซันจิ V สอง ผมเนี่ยทำการต่อสู้แบบนี้ไปเรื่อยๆ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะทุกคน ผมว่าไอ้ห่างปลาตัวนี้เนี่ยมันก็ drop ยากเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะทุกคน ดูดี และวันนี้เนี่ยผมจะได้ครบ ยี่สิบ ง่ายปะเนี่ยทุกคน โอ้โห มันก็ drop ยากเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเนี่ย แต่ระหว่างที่ผมกำลังทำการฟาร์มไปอยู่สักพักนึง และก็ทันใดนั้นผลปีศาจมันก็ได้ทำการเกิดเฉย และผมก็ไม่รอช้าเลยกัน ทำการเดินทางไปดูผลปีศาจกันดูดีกว่า มาดูกันเลยนะทุกคน ว่าผมเนี่ยจะได้ผลปีศาจดีๆหรือเปล่า ขอผลอะไรก็ได้นะทุกคน ที่มันไม่ใช่ผลกิโล เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไม่ใช่อะไรก็ผลกิโลผลกิโลนะเฮ้ย เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่า ว่าผมเนี่ยจะได้ผลดีๆหรือเปล่า และทันใดนั้นนะทุกคนผมก็ได้ใช้เวลาเดินทางไปสักพักหนึ่ง และในที่สุดเนี่ยผมก็ได้ทำการเดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่านะทุกคน ว่าผมเนี่ยจะได้ผลดีๆหรือเปล่า แต่สิ่งที่ผมได้ โอ้โห เดี๋ยวนะ ใช้เวลาเดินทางมาโคตรไกล แต่สิ่งที่ผมได้ ผมดันได้ผลหนามเฉย โอ้โห เดี๋ยวนะ โคตรแย่เลย เฮ้ย เสียเวลาชะมัดเลย กลับไปฟาร์มต่อดีกว่า และก็ในตอนนี้เนี่ยผมก็ไม่รอช้าเลยละกัน ทำการเดินทางกลับมาฟาร์มต่อกันเลยดีกว่า และผมเนี่ยก็ได้ทำการฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆ ฟาร์มและก็ฟาร์มอีก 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 ฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยละกัน และก็ในที่สุดในตอนนี้ผมก็ได้ทำการได้ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน โอ้โห กว่าจะครบใช้เวลาไปตั้งนาน ครบแล้วนะทุกคน ครบแล้วอย่าเลิกนะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันคนละมุกกันนะเฮ้ย เกาะต่อไปก็คือเกาะแมกมาสุดร้อนแรง และผมก็ไม่รอช้าเลยกัน ทำการเดินทางไปเกาะแมกมาสุดร้อนแรงกันเลยดีกว่า ถึงเกาะแมกมาเนี่ย มันจะร้อนแรงแค่ไหนก็ช่างเถอะ แต่ว่ายังไงเนี่ย มันคงไม่ร้อนแรงเท่ากับเธอหรอกนะ นี่นะทุกคนผมจะต้องทำการหาก้อนแมกมาแบบนี้นะทุกคนให้ได้ ยี่สิบ ก้อน ผมก็บอกได้เลยว่ามันโคตรเยอะ มาเลยทุกคน และในตอนนี้เนี่ยผมก็ไม่รอช้าเลยละกัน ทำการใช้ขาซันจิ V สอง ผมเนี่ยทำการต่อสู้แบบนี้ไปเรื่อยๆ ในวันนี้เนี่ยผมจะต้องได้มาให้ได้เลยนะทุกคน หมัดซุป V สอง ไว้เจอกันเลยดีกว่านะ หมัดซุป V สอง การทำหมัด superhuman V สอง นะทุกคนผมว่าเนี่ยมันก็ยากเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะทุกคน คือเราเนี่ยจะต้องทำการตามหาของ ตามหานู่นตามหานี่ มันก็เหมือนกับการตามหารักแท้นั่นแหละนะทุกคน คือมันเนี่ยก็ต้องใช้เวลา โอ้โห เดี๋ยวนะ โคตรเฉียบ และก็ผ่านไปนานพอสมควร และก็ในที่สุดผมก็ได้ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน โอ้โห แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ กว่าจะได้ครบ ผมเนี่ยใช้เวลาไปโคตรนานเลยก็ว่าได้ ได้ครบสักทีนะทุกคน เกาะต่อไปก็คือเกาะกะโหลกนั่นเอง อยู่ที่โลกสองนั่นเองนะทุกคน และผมก็ไม่รอช้าเลยกันทำการเดินทางกลับไปโลกสองกันเลยดีกว่า ไว้เจอกันเลยโลกสอง ในตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการเดินทางกลับมาโลกสองเป็นที่เรียบร้อย และก็ในตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการเดินทางมาถึงเกาะกะโหลกเป็นที่เรียบร้อย และผมก็ไม่รอช้าเหมือนเดิมเลยละกันทำการแปลงร่างเป็นพระ และก็ใช้ขาซันจิ วี สอง ผมเนี่ยทำการต่อสู้แบบนี้ไปเรื่อยๆ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะทุกคน คือผมว่าชิ้นนี้เนี่ยมันโคตร drop ยากเลยก็ว่าได้นะทุกคน กว่าจะได้แต่ละชิ้นเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าใช้เวลาโคตรนานเลยก็ว่าได้ โอ้โห เดี๋ยวนะ ในวันนี้เนี่ยผมจะได้ทำหรือเปล่านั่นเนี่ยหมัดซุป วี สอง ไม่นะ ทำไมมันทำยากทำเย็นจริงๆวะทุกคน แน่ๆผมก็ไม่มีอะไรจะพูด ผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการร้องเพลงที่ลูฟี่มันร้องหน่อยละกันนะทุกคน ถ้าทุกคนเคยฟังเนี่ยก็แปลว่าทุกคนก็ต้องเคยดูวันพีซนะทุกคน แดดส่องฟ้าเป็นสัญญาณวันใหม่ พวกเราแจ่มใสเหมือนนกออกจากรัง โอ้โห เดี๋ยวนะ ลูฟี่แต่งเพลงได้โคตรเพราะเลยก็ว่าได้ โอ้โห เพราะเกิน ตัดมาในตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆ ฟาร์มจนปวดนิ้ว ฟาร์มจนปวดขา ฟาร์มจนปวดท้องขี้เลยก็ว่าได้ และมันก็ยังไม่ได้ครบอยู่ดีนะทุกคน กว่าจะได้มาแต่ละชิ้นเนี่ย ผมก็บอกได้เลยว่าโคตรยากเลยก็ว่าได้ และหลังจากที่ผมเนี่ยทำการใช้เวลาไปประมาณ เก้าสิบ ปี และก็ในที่สุดในตอนนี้เนี่ยผมก็ได้มาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ เก้าสิบ ปีเลยเหรอ มันจะนานเกินไปปะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวนะ กว่าจะได้มา ในที่สุดก็ได้มาสักทีนะทุกคน ไปโลกสามต่อกันเลยดีกว่า และก็ในตอนนี้นะทุกคนผมก็ได้ทำการต่อสู้แบบนี้ไปเรื่อยๆ แต่ผมก็บอกได้เหมือนเดิมนะทุกคนว่ามันก็ drop ยากเหมือนเดิมเดี๋ยวนะ มันจะ drop ยาก drop เย็นจังวะทุกคน กว่าจะได้มาแต่ละอันเนี่ยมัน drop ยากโคตรเลย และก็ในที่สุดในตอนนี้ผมก็ได้ทำการใช้เวลาฟาร์มแบบนี้ไปสักพักนึง และก็ในที่สุดในตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการได้มาครบเป็นที่เรียบร้อย แต่กว่าจะได้มาครบนะทุกคน โอ้โห มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ในที่สุดนะทุกคน ผมก็จะได้มาสักทีหมัดซุป วี สอง ไว้เจอกันเลยดีกว่านะหมัดซุป วี สอง ไว้เจอกันเลย สวัสดีผมได้มาครบแล้วนะ ในที่สุดผมก็จะได้หมัดซุป วี สอง สักที แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะทุกคน และก็ทันใดนั้นเนี่ย ผมก็ทำการจำทางเข้าไม่ได้ซะงั้น โอ้โห เดี๋ยวนะ ทางเข้ามันอยู่ทางไหนวะทุกคน และในที่สุดเนี่ย ผมก็ได้ทำการเจอทางเข้าเป็นที่เรียบร้อย โอ้โห เดี๋ยวนะ กว่าจะเจอใช้เวลาไปโคตรนาน มาเลยทุกคน มาดูราคาหมัดซุปกันเลยดีกว่า แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย ทำไมราคามันแพงใช้ได้จังวะทุกคนดูดิ โอ้โห ห้าล้านกับ ห้าพัน เงินม่วง โอ้โห เดี๋ยวนะ มันก็แพงเกิน ยังให้ไปหาของ และก็ต้องมาจ่ายตังค์อีก อะไรกันครับเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าทุกคน ว่าการต่อยของหมัดซุปเนี่ย มันจะเท่แค่ไหน แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ โอ้โห ผมว่าเนี่ยมันก็เท่เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะทุกคนดูดิการต่อยดูดิเท่อยู่นะทุกคนในๆผมก็มีหมัดซุป V สอง แล้วเนี่ยผมก็ไม่รอช้าเลยการทำการเอาหมัดซุป V สอง เนี่ยทำการมาฟาร์มค่า mastery หน่อยเลยแล้วกันนะทุกคนเพราะผมเนี่ยอยากจะดู skill ของหมัดซุป V สอง ว่ามันเนี่ยจะเท่แค่ไหนกันเชียวเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะทุกคนในที่สุดในตอนนี้เนี่ยผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว skill Z ของหมัดซุป V สอง เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยดีกว่าแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวนะโคตรเท่เลยว่ะทุกคนดูดิโอ้โหเดี๋ยวนะนี่มันวิชานินจาปะเนี่ยเท่เกินผมบอกได้เลยว่าหมัดซุป V สอง เนี่ยมันเท่ได้ใจผมจริงๆเลยถึงมันจะเท่ได้ใจผมแต่ว่าผมเนี่ยก็ไม่ได้ใจเธออยู่ดีเฮ้ยและก็ในที่สุดในตอนนี้เนี่ยผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว skill X ของหมัดซุป V สอง แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะทุกคนโอ้โหอย่างเท่เลยว่ะทุกคนและมันยังไม่พอนะทุกคนหมัดซุป V สอง เนี่ย skill X นะทุกคนมันมีสองรูปแบบคือเรากดและปล่อยและก็กดแช่ได้ด้วยดูนะทุกคนว่ากดแช่เนี่ยมันจะเท่แค่ไหนกันเชียวแต่ว่าเดี๋ยวก่อนทุกคนโอ้โห กดแช่เนี่ย damage โคตรแรงเลยก็ว่าได้โอ้โหเดี๋ยวนะมันก็แรงเกินในๆผมก็มีหมัดซุป V สอง และและผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเอาหมัดซุป V สอง เนี่ยทำการเดินทางมาต่อสู้กับบอสบิ๊กมัมน้อยมาเลยบอสบิ๊กมัมแกเนี่ยจะโหดแค่ไหนกันเชียวและผมเนี่ยก็ทำการใช้หมัดซุป V สอง เนี่ยทำการต่อสู้กับบอสบิ๊กมัมแบบนี้ไปเรื่อยๆแต่ก็นะทุกคนในตอนนี้เนี่ยบอสบิ๊กมัมมันก็บาดเจ็บหนักพอสมควรและผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการปิดฉากบอสบิ๊กมัมไปเลยลาก่อนนะบอสบิ๊กมัมกระจอกจริงๆเลยเป็นยังไงล่ะเจอหมัดซุป V สอง ของผมไปหน่อยหลังจากที่ผมทำการใช้เวลาฟาร์มค่า mastery แบบนี้ไปสักพักนึงและก็ในที่สุดในตอนนี้เนี่ยผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน skill C ของหมัดซุป V สอง เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยดีกว่านะทุกคนว่ามันเนี่ยจะเท่แค่ไหนกันเชียวแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะทุกคนโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไม skill C เนี่ยมันเท่ได้ใจจริงๆวะทุกคนดูดิโอ้โห โคตรเท่เลยวะทุกคนมันเท่เอาเรื่องเกินงั้นในสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องทำการขอตัวลาไปก่อนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับรักคนดูทุกคนเหมือนเดิมนะครับผมบ๊ายบายครับผมจุ๊บๆไปละ